กะพอดีมาใส่มองเนาะครับเนาะ สิไป อู้ แดงๆ อยู่พี่น้อง แดงๆ อยู่ อุ้ย หมาน หมานตั้งแต่ตำอิดแท้เนาะ พุ่น อุ้ย ว่ามันถืกหลายอยู่นะ ตอนใส่ไอ้ทีแรกเนาะ ไอ้นี่ผมใส่ไว้ ผมก็เมือเฮือนคราวหนึ่งก็เลยมายามใหม่เนาะ ที่เฮ็ดได้ตัวเดียวบ่จะคือ อู้ย แม่งใบไม้ใบหยังเนาะ เพราะว่าถ้าใส่ไว้ค้างไว้จักหน่อย ขี้ไคลน้ำมันจับแม่พี่น้องนะ ขี้ไคลน้ำมันจับ โอ้ย ไม้นี่ก็ได้ปลดออกนำแน่ ขี้ไคลน้ำมันจับ มันก็ปลามันเห็นมันก็สิอวยคืนนะ กลับ เพราะว่าเคยใส่แล้วเทื่อหนึ่ง ใส่เทื่อแรกก็ได้สามสี่ตัวคือกัน โอ้ย ใบไม้ใบไหลนี่ก็หลายเนาะ เป็นนำไอ้นี่ละ ใบไม้นี่ละ ปลามันเห็นมันก็อวยกลับ มันบ่ตำเนาะพี่น้องเนาะ ผมคิดว่านะ ใส่ก็มาใส่สองเทื่อละ เทื่อแรกก็ได้แต่ทีแรกนั่นล่ะ พอแต่ใส่ค้างไว้ประมาณจักชั่วโมงหนึ่ง นี่ก็ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งนั่นล่ะ พอแต่มายามแล้วมันบ่ติดไป ผมคิดว่าใส่ปุ๊บ ถ้ามันอันนี้ ถ้าเฮาอันนี้เฮาไล่ดีกว่าเนาะ มันสิได้ เพราะว่าถ้าเอามองไว้ มันขี้ไคลน้ำมันจับมองแหม ขี้ไคลน้ำมันจับมองแล้วเฮา ปลามันมา มันก็เห็น มันก็สิอวยคืนน่ะนะ ผมคิดว่าไม้จับไม้หยังนี่ เพราะนี่น้ำนิ่งเด้ น้ำนิ่งขนาดบ่แม่นน้ำไหล น้ำไหลนี่คือสิได้หลายอยู่ดอก แต่นี่มันเป็นน้ำนิ่งเนาะ มันเป็นสระ มันเป็นอันนี้ ก็หาอยู่หากินทีละพี่น้องเอ้ย อีสาน เอ้ย ยังควรอื้อพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ อุ้ย มองก็มองกำลังใส่สองเทื่อดอก มองก็สางอย่างดีพู้นล่ะ เทื่อสิมาใส่ นี่ก็สุดนี่ประมาณ 10 เมตรนี่แหละคือ มองก็มอง 5 เซนเนาะ 3 นิ้วนี่แหมพี่น้อง เขาเอิ้นจักเซนผมก็บ่ฮู้ดอกว่าไอ้นี่ แต่ก็ได้อยู่ดอก เห็นอยู่ดอกสามตัว แนมเบิ่งเห็นอยู่สามตัว ตั้งแต่ไอ้ทีแรก บ่นะ ถ้ามันใส่ ถ้ามันแต่ทีแรกบ่หลุดนี่ ผมว่ามันตายแล้วปานนี้ แต่นี่มันยังอันนี้ยังดิ้นอยู่ เห็นบ่ ปลาอันนี้นะ มันยังดิ้นอยู่ แสดงว่ามันติดใหม่เนาะ แต่ตัวเก่าตัวอันนี้ หรือมันสิตัวใหญ่มันตำแล้วมันก็กายไปเลย หรือมองขาดมองหยังไปเลยนะ ผมคิดว่าจั่งซั้นนะ ถ้ามันบ่หลุดมันบ่หยังนี่ เพราะว่ามันตายแล้ว เพราะว่ามันต้องมาหายใจแม่นบ่ล่ะ มันบ่ได้มุดน้ำ โอ้ มันบ่ได้หายใจในน้ำได้เนาะ เพราะว่ามันก็ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วเด้ ผมใส่นะ ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วใส่ไว้ บัดนี้ก็เลยมายามมาหยัง แดดร้อนหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ไสอากาศเป็นจั่งใดแน่เนาะ ก็หาเล่นน้ำเล่นหยังนี่ ยังดิ้นบัวๆ อยู่นะ ก็ผมว่ามันกำลังติด เพราะว่าไอ้ปลานิลตัวหนึ่ง เห็นบ่ ปลานิลนั่นๆๆๆ ตัวนี้จนสีซีดเบิดแล้ว แสดงว่ามันถืกตั้งแต่ก่อนไอ้ทีแรกพุ้นละ นี่เอาจอนล่อนใส่ นี่แหละอุปกรณ์เฮา จอนล่อน เพราะว่าน้ำมันลึกเลยนะพี่น้อง ลึกอยู่ตรงนี้ หลายหลาย